ปล่อยออกมาแล้วครับ
อ๋อ ออกมาแล้วระวังเทพวิริยคุณเดชสุวรรณ139แม่คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่ไฮไลท์นะคู่ไฮไลท์ในสายบีระหว่างเทพวิริยคุณกับทางด้านเดชสุวรรณ139ต้องมารอดูต้องมารอชมว่าทีมเรือลำนั้นจะตามทางด้านเทพชันชัยนั้นน่าเข้ารอบที่2นะครับเทพวิริยคุณต้องบอกว่าไม่ยอมเดชสุวรรณ139ก็ไม่ยอมศักดิ์ศรีต้องมาวัดกันต้องมาวัดกันว่าคุ้งน้ำนี้นะครับนะคุ้งน้ำทางด้านหนองม่วงนั้นใครจะเป็นใหญ่ใครจะแน่ใครจะแช่แป้งก็ต้องมาดูนะครับคู่สุดท้ายของสายบีระหว่างเทพวิริยคุณกับทางด้านเดชสุวรรณ139ครับแม่พ่อแม่พี่น้องริมสองฝั่งนั้นต่างชะเง้อคอยนะคอยเห็นหัวเรือโผล่เข้ามาคอยให้กำลังใจให้กับทั้งสองลำเรือต่างทีมมือก็ต่างก็งัดเอาพลังกันมาสู้กันจะหนีได้หรือไม่จะหนีได้ไหมหนีได้หนีไปหนีได้หรือไปครับต่างคนต่างหนีต่างคนต่างไล่ไล่บทไล่บี้ไล่ขยี้กันมาพายพายเข้าไปพายเข้าไปเปิดหน้าพายไล่ไล่ไล่บี้ไปทั้งสองลำเรือนั้นรอกำลังใจจากพ่อพี่น้องนะครับชาวหนองม่วงอยู่ทั้งสองฝั่งโขงนะจ๊ะนะจ๊ะ
เปิดใบพายแล้วเปิดใบพายแล้วสำหรับเดชสุวรรณ139เทพวิริยคุณก็ไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมเพราะใครยอมคนนั้นคือตกรอบหอบเรือกลับบ้านมา อัดแรงขึ้นมาโดยเทพวิริยคุณวิริยคุณกับเดชสุวรรณ139 39จากหนองตะไคร้วิริยคุณจากโคกไม้ลบใครจะเป็นใครใครจะเป็นใครต้องดูแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาวิริยคุณวิริยคุณเดชสุวรรณเดชสุวรรณกับวิริยคุณแผ่วไปแล้วแผ่วไปแล้วอัดขึ้นมาหน่อยเบียดขึ้นมาเบียดขึ้นมาหน่อยแบ่ห่างกันแล้วกันมีเท่าไหร่ใส่ขึ้นมาเดชวิอาเทพวิริยคุณเดชสุวรรณเดชสุวรรณ
ไม่เอาแล้วครับ
139 สุวรรณ139วิริยคุณวิริยคุณอัดแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาสีแดงสีแดงแทงมาตลอดเดชสุวรรณ139มาแล้วจ้า
ไม่ไหวครับ
แม่ฟาดฟันห้ำหันกันนะครับระหว่างเทพเรียกคุณกับเดชสุวรรณ139และก็เข้าเส้นชัย
เส้นชัย
รอเพื่อการตัดสินจากคณะกรรมการครับ
<laughs> ลืมหันกล้อง
ครับผลปรากฏว่านะครับ ผลการตัดสินนะครับล่องน้ำสีแดงนะครับเทพวิริยคุณก็เก็บชัยชนะเหนือเดชสุวรรณ139ก็ปรากฏว่าเทพวิริยคุณนะครับก็เป็นอันดับที่2ในสายบี นะครับเชิญผู้จัดการทีมนะครับทั้ง4ลำนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพรเจ้าปู่หนองยาไซ เจ้าแม่ตะเคียนทองเทพชันชัยและเทพวิริยคุณนะครับนะที่กรมการนะครับเพื่อที่จะจับฉลากครับ
ส่วน